สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมารีวิวนะครับเรียนรู้ วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นกล้องวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกล้องวิดีโอ Sony เอช ซี วี สองเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับเพราะฉะนั้น กล้องวิดีโอตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์มือถือแล้วปล่อยอ่าแล้วก็ Copy ภาพหรือว่า Transfer หรือ เคลื่อนย้ายภาพนะครับจากกล้องอ่าเคลื่อนย้ายวิดีโอนะครับจากกล้องตัวนี้ไปลงในมือถือเราได้เลย ซึ่งก็ สะดวกนะครับโดยไม่ต้องใช้สายนะครับคุณผู้ชมครับโดยไม่ต้องใช้สายเลยนะครับเพราะว่ามันมี Wi-Fi ในตัวนะครับตัวนี้ ซูมได้เยอะมากนะครับ เก้าสิบ เอ็กซ์ นะครับเป็น iZoom นะครับ iZoom เก้าสิบ เอ็กซ์ นะครับถ้าเป็น Optical Zoom ก็จะได้ ห้าสิบเก้า เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าเป็น เก้าสิบ เอ็กซ์ ของ iZoom นี่ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองทำการเปิดเครื่องนะครับขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่าผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อ่าเวลาที่เราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับให้มาดูที่เมนูก่อนว่า ไอการเซตภาพของตัวนี้การถ่ายวิดีโอตัวนี้ถ้าคมชัดมากๆมันก็จะ ไม่สามารถที่จะ transfer ได้ไม่สามารถที่จะก๊อปมาลงอ่า ไม่สามารถที่จะก๊อปมาลงที่โทรศัพท์มือถือได้นะครับคุณผู้ชมเอาละครับ มาดูที่เมนูตรงนี้กันเลยนะครับเมนูตรงนี้อ่า Record Format นะครับเป็น เอ วี ซี เอส ดี นะครับตัวนี้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมซูมมาให้ดูหน้าปัดใกล้ๆเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าตรงนี้นะครับ Record Mode ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อยู่นะครับตอนนี้นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ทุกท่านดูแล้วก็ลอง เอาลงมือถือให้ทุกท่านดูนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถเอาลงได้นะครับอ่าถ้าเป็นไฟล์แบบนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบเลยนะครับอ่าผมถ่ายนะครับโน่นนะครับ อ่านี่เป็นการทดสอบนะครับแล้วผมก็จะ Copy ไฟล์มาลงนะครับแต่มันไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวนี้ อ่าถ้าเป็น Record ด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวแต่ว่าจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นการ Record ด้วยโหมด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วก็ เอ วี ซี เอส ตัวนี้มันจะไม่สามารถ อ่ามันจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายไฟล์มาลงมือถือได้นะครับอ้าวไปลองกันเลยครับ จะได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับวิธีการนะครับก็ อ่าโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเอาโทรศัพท์มือถือมาแล้วนะครับวางข้างๆกันเลยนะครับวางข้างๆกันแบบนี้นะครับ เมื่อเอามือถือมาแล้วนะครับให้เราเปิดที่ Wi-Fi เลยนะครับก็ แตะแตะที่ Wi-Fi เนี่ยครับคุณผู้ชมแล้วก็ ทีนี้ ที่กล้องนะครับคุณผู้ชมครับมันจะมีเมนูคำว่า Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ Wi-Fi ให้กดเข้าไปเลยนะครับ กดคำว่า Wi-Fi ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเมื่อเรากด Wi-Fi ขึ้นมาเดี๋ยวผมซูม อันนี้เมนูตรงนี้ให้ดูนะครับ เมื่อเรากดที่ Wi-Fi ขึ้นมานี่ครับเมนูมันจะมีคำว่า Wi-Fi Setting นะครับตรงนี้ ก็กดที่คำว่า Wi-Fi Setting แล้วก็ Direct Connection นะครับ อ่าเมนูตัวที่หนึ่ง สอง สามอันที่สามเรียงลงมาจากข้างบน Direct Connection ก็ อ่าก็มันจะมีแบบนี้นะครับ Direct Connection ทีนี้โทรศัพท์มือถือเรานะครับ เราก็มาที่อ่า Wi-Fi นะครับคุณผู้ชมโทรศัพท์มือถือเราเราก็มาที่ Wi-Fi นะครับ ทีนี้อ่านี่ผมเคยเชื่อมต่อมันแล้วนี่ครับมันชื่อรุ่นว่า วี สอง เจ็ด ศูนย์ บี เอ เอส อ่า อี เอฟ ดี ตัวนี้นี่ครับมัน Connect แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนี่ครับมันขึ้นว่า Connect เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ Connect เรียบร้อยโทรศัพท์มือถือเราก็ อ่านี่ครับ Wi-Fi มันก็ Connect แล้วทีนี้เราก็ต้องไปที่แอปนะครับ มันจะใช้แอปนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ ไปที่แอปของ Panasonic เลยนะครับออกมาเลยนะครับแอปของ Panasonic จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าชื่อแอปว่า Image App นะครับเนี่ยอย่างถ้าถ้าเราเข้าไปใน อ่า Play Store นะครับ Image App นะครับ อ่าอ่าขออภัยครับผมไม่ได้ต่อเน็ตนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูหน้าตาแอปนะครับนี่ครับเข้ามาไปโหลดที่ Play Store มานะครับหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ Panasonic Image App นะครับแล้วก็ จิ้มเข้าไปเลยครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันกำลัง Connect อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามัน Connect เสร็จนี่มันจะสามารถเป็นรีโมทสามารถเป็นอะไรได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับให้มัน Connect ได้ก่อนมันกำลัง Connecting อยู่นะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับสัญลักษณ์มันก็หมุนติ้วๆแล้วก็ Connecting มันกำลังเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับ กล้องวิดีโอนะครับด้วยระบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับด้วย Wi-Fi นะครับแต่มันเชื่อมกันแล้วตอนนี้ก็ Connect App อยู่นะครับ มันมันขึ้น Connecting อยู่ก็รอสักครู่นะครับนี่ครับถ้ามัน Connect ได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าถ้ามัน Connect ได้นี่จะเป็นหน้าจอมาจากกล้องตัวนี้เลยนะครับนี่มันถ่ายมา ก็จะมีเสียงแบบนี้อ่ะถ้าเราจะ ออกอ่า เราจะ Copy ไฟล์ให้เรามาตรงนี้นะครับ กดตรงคำว่า Play นี่ครับ มันก็จะเห็นไฟล์ นี่ครับ มันก็จะเห็นไฟล์ที่ผมลองให้ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ดูได้ดูได้เฉยๆนะครับเนี่ย อ่าดูได้เฉยๆครับ ไฟล์ที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้
อ่านี่เป็นการทดสอบนะครับ แล้วผมก็จะ Copy ไฟล์มาลงนะครับ
อ่าแต่ทีนี้เวลาเราจะ Copy มาลงที่มือถือนะครับ คุณผู้ชม มันจะมีสัญลักษณ์โทรศัพท์มือถือตรงนี้เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นได้ออกมาก่อนนี่ครับ อ่าสมมุติว่า เราก็ต้องกดคำว่า select ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงหัวมุมเนี่ย select แล้วก็มาเลือกตรงนี้ปุ๊บ อ่าคุณผู้ชมดูดูตรงนี้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์โทรศัพท์มือถือแต่เรากดไปไม่ได้เลย เนื่องจากว่าเราอย่างที่ผมบอกนะครับ เนื่องจากว่าเราเซตค่าให้มันเป็นความคมชัดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งค่าใหม่นะครับ วิธีการ อันนี้ไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมอ่าเราจะออกนะครับ เราจะออกจาก Wi-Fi ก่อน ก็กด Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด exit ออกไปนะครับ ออกไป ก็ yes อ่ะทีนี้เราจะมาตั้งค่าใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเราตั้งค่าตัวที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้เป็นไฟล์ อ่าความคมชัดสูงสุดนะครับ เอ วี ซี เอส ดี ตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ เนี่ย ไม่สามารถส่งส่งไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออก อ่าลบทิ้งแล้วก็ถ่ายใหม่เลย แต่ว่าผมจะเซตค่าให้มันเป็น อ่าไม่ใช่ตัวนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวเขาเรียกอะไรครับ ไม่ใช่ตัว เอ วี ซี นี่ครับ มันจะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้าสิบ พี ตัวนี้มันจะคมชัดระดับ Full เอช ดี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาที่ Record Setup นะครับคุณผู้ชมครับ มาที่ Record นะครับ มาที่ Record Setup นะครับ เดี๋ยว อ่า มาที่นี่นะครับ มาที่ Record Setup แล้วครับ แล้วก็มาที่ Record Format ตรงนี้ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมครับนี่ตัวบนสูงสุดตัวนี้ อ่า ตัวตัวบนเนี่ยสูงสุดตัวนี้เนี่ย ที่มันส่งไม่ได้ก็เพราะว่าตัว เอ วี ซี เอส เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น อ่า เอ็ม พี โฟร์ iframe ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เอ็ม พี โฟร์ iframe เห็นไหมครับ มันจะเป็นกลายเป็นว่าอ่า record นะครับนี่ครับ record format ก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ iframe นะครับ แล้วก็ rec rec mode ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นตัวนี้มันจะไม่สามารถเนี่ยตัวเนี้ยตัวข้างบนเนี่ย เอ ซี เอ วี ซี เอส ดี เนี่ยตัวนี้มันจะไม่สามารถ อ่าถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเอ่อถ่ายจากกล้องมาลงโทรศัพท์มือถือผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Record Format จะต้องเป็น เอ็ม พี โฟร์ iframe นะครับอ่า เอ็ม พี โฟร์ iframe ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับเอาละครับ เมื่อเราเซตแล้วก็ออกไปเลยอ่าทีนี้ผมจะถ่ายนะครับ ผมจะถ่ายแล้วก็ทดลองเอาลงมือถือเลยนะครับ ทีนี้อ่าถ่ายกระเป๋าตัวเองนี่แหละครับ อ่านี่นะครับ ผมจะ record นะครับ ปึ้งอ่า record สัก สองสาม วินะครับนี่ผม record ไปแล้วนะครับ ถ่ายแล้วมีแดงๆจุดแดงๆตรงนี้ก็คือถ่าย อ่าถ่ายเรียบร้อยนะครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับอ่าปึ้งปึ๊บ อ่าหยุดอ่าทีนี้ผมจะเอาลงโทรศัพท์มือถือนะครับ คุณผู้ชมครับ ทีนี้จะเอาลงโทรศัพท์มือถือเราก็มาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะมี Wi-Fi มีคำว่า Wi-Fi เห็นไหมครับนี่ครับ กดเลยครับ Wi-Fi ปึ๊บ อ่าทีนี้เนี่ยหน้าจอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีคำว่าอ่า Wi-Fi setting นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้แหละครับ Wi-Fi setting นะครับ อ่านี่ครับ Wi-Fi setting เห็นไหมครับ Wi-Fi setting แล้วก็กดไปที่ Wi-Fi setting นะครับ แล้วก็คำว่า direct connection นะครับ direct connection ไปเลย อ่า connection มันก็จะขึ้นแบบนั้นทีนี้โทรศัพท์มือถือเรานะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็ต้องมาจัดการที่ อ่าโทรศัพท์มือถือเรานะครับก็มาที่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ปึ๊บ ทีนี้ก็มันจะหากล้องอัตโนมัตินี่ครับ วี สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ขึ้นต้นด้วย วี สองเจ็ดศูนย์ ก็คือ อ่าโทรศัพท์มือถือนะครับ คุณผู้ชมครับเอ่อกล้องนะครับขออภัยครับ อ่านี่ครับเราก็ connect ไปได้เลยนะครับ connect ไป ปึ๊บอ่าวางข้างๆกันนี่แหละครับ อ่ามัน connect แล้วนะครับนี่ครับมัน connect แล้ว เห็นไหมครับถ้าถ้ากล้องกล้องกับโทรศัพท์มือถือมันจะขึ้นคำว่า connected นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ connected แต่ไม่ต้องไปสนอย่างอื่นนะครับ ให้มีคำว่า connected วี สองเจ็ดศูนย์ ก็พอ แล้วก็หน้าตาไอ้เจ้านี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ connect กันเรียบร้อยนะครับ อ่าเมื่อ connect เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมเราก็ ไปที่แอป Panasonic Image เลยนะครับแอป Panasonic Image ออกมาเลยครับตรงนี้ นี่ครับหน้าตาของเจ้าแอป นี่ครับแอป Panasonic Image ครับนี่ครับ ก็กดเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปเลยปึ๊บอ่าทีนี้ก็ รอมัน connect กันครับหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการเชื่อมต่อกันครับคุณผู้ชมครับ ก็รอสักครู่ครับมันจะทำการเชื่อมต่อ กำลังหมุนหมุนอยู่ตรงนี้มันเชื่อมต่อระหว่างกล้องวิดีโอกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้ก็ส่งได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเราปรับ อ่าโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับเป็นอ่า เอ็ม พี โฟร์ นะครับหรือ เอ็ม พี สี่ นั่นเองนะครับ เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ iframe นะครับ iframe นี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับอ่าเมื่อมันมาอย่างนี้ให้เรามากด กดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงสัญลักษณ์ play เนี่ยครับอ่านี่ครับมาตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นรูปไฟล์นะครับให้มากดตรงหัวมุมคำว่า select เนี่ยครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับ เลือกมันจะมีเครื่องหมายขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะเห็นมี อ่าเครื่องหมายขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรงกล้องนี้แล้วก็เห็นไหมครับ คุณผู้ชมดูนะครับ สัญลักษณ์โทรศัพท์มือถือทีนี้มันจิ้มได้เลยครับ เมื่อสักครู่นั้นไฟล์มันไม่ถูกต้องมันมันมันจิ้มไม่ได้เลยนะครับ มันจิ้มจิ้มที่จะย้ายไฟล์วิดีโอจากกล้องวิดีโอมาลงมือถือไม่ได้ทีนี้มันจิ้มได้แล้วเอาจิ้มเลยครับ เห็นไหมครับ มันมีเครื่องหมายขึ้นมาเราก็กดตกลงโอเคเลยเห็นไหมครับ มันก็ นี่ครับมันกำลังการ ทำการ Copy ไฟล์จากกล้องวิดีโอเพื่อลงโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ คลิปที่ผมถ่ายกระเป๋าผมเมื่อสักครู่นี้แหละครับ อ่าเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับมัน Copy จากกล้องวิดีโอมาลง มาลงในโทรศัพท์มือถือครับเรียบร้อยครับ มันขึ้นว่า Copy Copying complete ก็กดตกลงโอเคอ่าทีนี้ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ปิดปิดมือถือไปได้เลยเออขออภัยปิด ปิดอ่ากล้องวิดีโอนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดปิดกล้องวิดีโอก่อนเอาออกก่อน อ่าก็เยดให้มันออกจาก อันนี้นะครับ เราก็ออกจากตัวนี้อ่าปิดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ปิด อ่าปิดกล้องวิดีโอได้เลยครับ เนื่องจากว่าหมดภาระหน้าที่ของกล้องวิดีโอแล้ว ทีนี้มาอยู่ที่มือถือเราแล้วครับ คุณผู้ชมครับ มาดูได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ทีนี้ อ่าโทรศัพท์มือถือของเรามาดูกันนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ กดเล่นในนี้ได้เลยครับนี่ครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
อ่า record สักสองสามวินะครับนี่ผม record ไปแล้วนะครับ
นี่ครับ
ถ่ายแล้วมีแดงๆจุดแดงๆตรงนี้ก็คือถ่าย
นี่ครับ เห็นไหมครับ
อ่าถ่ายเรียบร้อยนะครับ
คลิปวิดีโอจากกล้องวิดีโอมาลงมือถือเรียบร้อย
ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับอ่าปึ้งปึ๊บ
อ่า นี่ครับ คลิปนั้นมาแล้ว
อ่า record สักสองสามวินะครับนี่ผม
เห็นไหมครับ
record ไปแล้วนะครับ ถ่ายแล้วมีแดงๆจุดแดงๆตรงนี้ก็คือถ่าย
นี่ครับที่ผมถ่ายกระเป๋าตัวเองเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
อ่าถ่ายเรียบร้อยนะครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับอ่าปึ้งปึ๊บ
อ่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม นั่นก็เป็นการ ถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายวิดีโอนะครับคุณผู้ชมเคลื่อนย้ายวิดีโอจาก จากกล้องถ่ายวิดีโอมาลงที่โทรศัพท์มือถือนะครับ มันก็เป็นความ อ่าสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบาย เพราะว่าเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อสายให้ยุ่งยากนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือวิธีการเชื่อมต่อกล้อง วิดีโอผ่านระบบ Wi-Fi มาลงยังสมาร์ทโฟนของเรานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ